ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่ ยี่สิบหกจุดสอง แผนร้ายของหมิงเอวกวงตอนที่สอง เมื่อเฟิงหมิงฟื้นขึ้นมาภาพที่เห็นอยู่เหนือศีรษะก็คือใบหน้าแย้มยิ้มของเหมียวกวง ท่านอ๋องทรงฟื้นแล้วหรือที่นี่ที่ไหนนะเฟิงหมิงขยับริมฝีปากถามแต่ว่ากลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอเลยแม้แต่น้อย สวรรค์เข้าข้างรัฐหลีจริงๆที่ทำให้พวกเราได้ตัวมาก่อนที่หรงเถียนจะเดินทางมาถึงมิฉะนั้นคงจะต้อง ยุ่งยากมากแน่ เหมียวกวงยิ้มอย่างพึงพอใจข้าสั่งให้รถม้าวิ่งทั้งวันทั้งคืน เวลานี้ท่านอ๋องจึงเข้ามาอยู่ในเขตแดนรัฐหลีเรียบร้อยแล้ว อีกไม่นานก็จะถึงเมืองหลวงหลี่ถง ข้าให้ให้ท่านอ๋องเสวยยาไป เพราะฉะนั้นเวลานี้อย่าเพิ่งตัดอะไรเลยจะดีกว่า ทรงพักผ่อนเสียเถิดเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ท่านอ๋องจะได้พบกับเสด็จพี่ของข้าแน่ เฟิงหมิงร้อนรนอย่างสุดแสนเมื่อพบว่าตัวเองตกในมือเร่อเหยียนแล้ว แต่ว่าตอนนี้เพราะยาของเหมียวกวง ทำให้เขาไม่เพียงแต่จะขยับแขนขาไม่ได้และเปล่งเสียงไม่ออกซ้ำยังรู้สึก มึนงงพร่าเรือนในที่สุดก็ต้องเข้าสู่ห้วงนิทรารมณ์อีกครั้ง เสียงฝีเท้าม้าที่ดังขึ้นไม่ขาดหูเหมือนจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเฟิงหมิงและหรงเถียนห่างกันออกไปเรื่อยๆ เป็นดังที่เหมียวกวงพูดไว้ เมื่อเฟิงหมิงลืมตาขึ้นมาอีกครั้งภาพแรกที่เห็นก็คือใบหน้าของปีศาจร้ายที่ตามออกมาหลอกหลอนจากในความฝันต้าอ๋องแห่งหลีเร่อเหยียน หมิงอ๋องยังคงงดงามเหมือนดังในกาแรกที่ข้ายังจำได้ตรึงตาจนถึงบัดนี้ แม้เร่อเหยียนจะเรียกได้ว่าเป็นชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งแต่ว่าในสายตาของเฟิงหมิง รอยยิ้มของคนตรงหน้ากับน่าสะพรึงกลัวไม่ต่างอะไรจากรอยยิ้มของปีศาจ เขาเคยพบเร่อเหยียนแค่สองครั้งแต่ก็มีรู้สึก แต่ก็รู้สึกมีอคติด้วยตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบแล้ว ปลายนิ้วเรียวยาวประดุจลำเทียนที่ยื่นเข้ามาหมายจะแตะหน้าเขาทำให้เฟิงหมิงพยายามกระโดดตัวหนีทันที <laughs> ยายเจ้าต้องทำท่าทางหวาดกลัวถึงเพียงนั้นด้วยเล่า โชคร้ายที่บนเตียงไม่มีที่เหลือให้เขาถอยหนีแต่อย่างใดเพียงแค่กระโดดตัวนิดเดียวท่อนแขนก็ชนกับผนังห้องอันเย็นเฉียบเสียแล้วเร่อเหยียนแกล้งให้หัวเข่า ตรึงชายทรุดทรงของเหยื่อเอาไว้เองไม่ให้ฝ่ายนั้นขยับตัวได้ยาสลบเพิ่งจะคลายฤทธิ์ได้ไม่กี่เวลาเจ้าอย่ารีบร้อนขยับตัวจะดีกว่า พูดพลางต้าอ๋องหนุ่มก็แลบลิ้นออกมาราวกับงูพิษแล้วไหลเรียริมฝีปากที่ขาวซีดด้วยความตื่นตัวเบาด้วยความตื่นกลัวเบาๆลมหายใจของเฟิงหมิงสะดุดลงอยู่ครู่หนึ่งในขณะที่น้ำหนักตัวของร่างเบื้องบนกดทับลงมามากขึ้นโดยที่เขาไม่อาจจะป้องป้อง ไม่อาจจะปกป้องตัวเองได้เลยแม้แต่น้อยตอนนี้เพียงแค่เร่อเหยียนตวัดมือแค่นิดเดียว ก็สามารถทำให้เขาแหลกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้แล้วต้าอ๋องแห่งหลีทรงปรีชาเลิศล้ำเหนือไกลไหนแต่ล่าเฟิ่งหมิงเลื่อมใสนักโดยปกติแล้วมีแต่คนพูดประโยคนี้กับเฟิ่งหมิงแต่ตอนนี้เขายอมพูดกับเร่อเหยียนสัก กี่สิบครั้งก็ได้ที่ไหนกันเล่าไหนเลยจะเทียบเทียมกับหมิงอ๋องแห่งชีเล๋ยได้ กลศึกร้อยแปดประการที่ซุกซ่อนอยู่ในวังหลวงของชีเล๋ยก็คงจะเป็นเจ้าเขียนเองทั้งหมดสินะ ฝ่ายตรงข้ามนิ่งชะงักไปเล็กน้อยในตอนนั้นก็แกล้งพูดเรื่อยเปื่อยเพื่อหลอกเหมียวกวงเท่านั้นทำไมนางถึงเชื่อเสียจริงจังแล้วนำกลับมาเล่าให้พี่ชายตัวเองฟังได้ <laughs> ต้าอ๋องทรงชมกันเกินไปแล้วความจริงกลศึกทั้งร้อยแปดประการนั้น พูดยังไม่ทันจบประโยคลมหายใจร้อนเผากระเป๋ากระทบริมฝีปากเสียก่อนอี แมวฟันขาวสะอาดถูกปลายลิ้นอุ่นร้อนไร้เรียว อย่างจับจ้วงเฟิงหมิงพยายามขัดขืน แต่ผู้รุกรานไม่เพียงแต่จะไม่หยุดกับทำหน้านิ้วและขบฟันเข้ากับปลายลิ้นเขาอย่างจงใจอืมเจ็บ เฟิงหมิงร้องครางพยายามชักปลายลิ้นแดงก่ำของตัวเองหนีเร่อเหยียนพันเหยียด ยิ้มอย่างผู้ที่อยู่เหนือกว่าหากกลัวเจ็บก็จงทำตัวว่าง่ายเสีย เรือนกายแข็งแกร่งตามประสาคนที่ฝึกยุทธมานานปีกดทับร่างที่อ่อนแรงกว่าไว้ข้างใต้อันที่จริงแม้ร่างกายเฟิงหมิง จะอยู่ในสภาพปกติก็สู้แรงเร่อเหยียนไม่ได้อยู่แล้วยิ่งตอนนี้เฟิงจะฟื้นขึ้นจากฤทธิ์ยาสลบของเหมียวกวงมือเท้ายิ่งอ่อนเปลี้ยไร้กำลังแต่ว่าเมื่อเห็นว่าภัยจวนตัวเขาก็สูดลมหายใจ รวบรวมเรี่ยวแรงที่มีอยู่และพูดออกมาเสียงดังปราชญ์สงครามสมัยโบราณฟึงคาดเดาผลแพ้ชนะของสงครามได้กษัตริย์ใครปรีชากว่าหรือจอมทัพใครปราดเปรื่องกว่าหรือขุนนางใครสามารถกว่าหรือเสบียงใครอุดมกว่า ทหารใครเชี่ยวชาญกว่าวินัยใครเข้มแข็งกว่า ม้าศึกใครวิ่งเร็วกว่าชัยภูมิใครได้เปรียบกว่ากุนซือใครแยบยลกว่าเพื่อนบ้านใครอ่อนแอกว่า ประเทศใครเกรียงไกรกว่าไพร่ฟ้าใครผาสุกกว่าหากตรองเช่นนี้ผู้ใดแกร่งผู้ใดอ่อนแอย่อมตัดสินได้ กลศึกของจูกัดเหลียงบทนี้เมื่อก่อนเขาเคยใช้พูดอวดเมื่อเหมียวกวางและพวกถงเหรียญเล่นๆทุกครั้งที่พูด ไม่ว่าคนฟังจะเป็นใครก็ล้วนแล้วแต่ต้องตกตะลึงด้วยกันทั้งนั้นเวลานี้เป็นยามคับขัน เขาคิดหาทางเอาตัวรอดอื่นไม่ออกอีกแล้วจึงได้แต่ขุดลูกไม้เก่าออกมารับมือเร่อเหยียนไปก่อน ช่างเป็นกลศึกที่ล้ำเลิศนักโชคดีที่เร่อเหยียนก็ตกตะลึงจนหยุดชะงักการกระทำทุกอย่างทันที เฟิงหมิงรอบถอนหายใจเฮือกใหญ่ก็นึกซาบซึ้งบุญคุณและชื่นชมจูกัดเหลียงอยู่ในใจว่าสมแล้วที่เป็นยอดปราชญ์สงครามผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์จีนเช่นนี้ ปราชญ์สงครามสมัยโบราณพึงคาดเดาผลแพ้ชนะของสงครามได้กษัตริย์ใครปรีชากว่าหรือจอมทัพใครปราดเปรื่องกว่าหรือขุนนางใครสามารถกว่าหรือเสบียงใครอุดมกว่าหรือทหารใครเชี่ยวชาญกว่าหรือวินัยใครเข้มงวดกว่าหรือม้าศึกใครวิ่งเร็วกว่าหรือ หรงเถียน ร่ายทวนช้าๆอย่างไม่สะดุดเลยแม้แต่นิดนั่นแหละทำให้เฟิงหมิงสะดุ้งวาบอยู่ในใจไม่นึกเลยว่าเร่อเหยียนจะ ไม่ใช่หลงเถียนเร่อเหยียนที่ เกี้ยนะหลงเถียนเหรอเร่อเหยียนทวนไล่ ร่ายทวนช้าๆอย่างไม่สะดุดเลยแม้แต่นิดเดียวและนั่นทำให้เฟิงหมิงสะดุ้งวาบอยู่ในใจไม่นึกเลยว่าเร่อเหยียนจะเก่งกาจถึงเพียงนี้ถึงกับท่องกลศึกที่ได้ฟังแค่ครั้งเดียวได้อย่างคล่องแคล่ว ดวงตาคมกริบจ้องมองร่างข้างใต้ครู่หนึ่งก่อนที่เจ้าตัวจะยกยิ้มบางๆ กลศึกของหมิงอ๋องช่างเลิศล้ำนัก หากชีเล๋ยมีเจ้าช่วยจะต้องได้เป็นใหญ่ในใต้หล้าอย่างแน่นอนเฟิงหมิงเหลือบมองความฮึกเหิมอยากเป็นใหญ่ที่แฝงอยู่ในดวงตาคนพูดแล้วเฝื่อนยิ้ม หากข้าช่วยชีเล๋ยได้ย่อมต้องช่วยหลีได้เช่นกันเขากัดฟันแน่นก่อนจะเบิกตาจ้องมองเร่อเหยียนแต่ว่าหากต้าอ๋องทรงแตะต้องเฟิงหมิงอีกเมื่อไหร่เฟิงหมิงจะยอมหักไม่ยอมงอแน่นอนยอมหักไม่ยอมงอหรือเร่อเหยียนหลีตาก่อนจะพูดขู่ หากทรมานให้หนักเข้าข้าต้องการให้เจ้าพูดสิ่งใดเจ้าก็จะยอมพูดเช่นนั้นหรือ เฟิงหมิงสถานเยือก <coughs> ดวงตาของฝ่ายตรงข้ามทั้งดุดันและน่าสะพรึงกลัวทำให้เขาไม่กล้าสบตาตรงๆและเบือนหน้าหนีไม่จำเป็นต้องใช้การทรมานหากต้าอ๋องไม่ส่งเชียกลองลงทัณฑ์เฟิงหมิงดูได้ด้วยความที่กลัวแสนกลัวท้ายเสียงประโยคสุดท้ายจึงได้สั่นน้อยๆมวลอากาศรอบตัวดูจะหนักขึ้นมาทันตา ดวงตาที่น่ากลัวยิ่งกว่าดวงตาของงูพิษตวัดมองเฟิงหมิงช้าๆตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนที่เจ้าตัวจะหัวเราะเสียงดัง <laughs> ช่างน่าสนใจดีจริงๆข้านะหรือจะลงทัณฑ์เจ้าได้ลงคอเฟิงหมิงถอนหายใจเฮือกอีกครั้งก่อนจะถูกนิ้วเรียวเกี่ยวไปคางให้เงยหน้าขึ้นสบตาอีกฝ่ายข้าใช่เพราะกล้าเกรงว่าเจ้ายอมตายดีกว่ายอมข้าไม่ทว่าเสียงทุ้มต่ำของคนพูดแฝงไว้ด้วยความปรารถนาและความหยอกเย้าร่างกายที่งดงามเช่นนี้หากทำให้เกิดแผลคงจะน่าเสียดายแย่ ทรงเลิกตัดไร้สาระเสียทีเถอะเฟิงหมิงรู้ดีว่าตอนนี้เขาไม่ควรจะแสดงความตื่นตัวออกมาให้ศัตรูเห็น จึงพยายามควบคุมอาการสั่นสะท้านของร่างกายและตวัดตามองเร่อเหยียนด้วยสายตาเยียบเย็น ถ้าหากต้าอ๋องทรงสัญญาว่าจะไม่แตะต้องตัวกระหม่อมแล้วก็กระหม่อมก็จะเขียนกลศึกให้ ใบหน้าของต้าอ๋องหนุ่มสะท้อนให้เห็นด้วยความยินดีวันละบทจะเร็วขนาดนั้นได้อย่างไรสามวันบทสองวันบทไม่สามวัน เฟิงหมิงเร่อเหยียนพูดตัดประโยคของอีกฝ่ายริมฝีปากของเจ้าขยับไว้ได้เยาวยวนใจนักข้าแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว พูดจบกบฏขยี้ริมฝีปากลงไปมอบจุมพิตร้อนแรงให้ความตื่นตระหนกกลับมาหาเฟิงหมิงอีกครั้ง เขารีบสะบัดหน้าหนีแล้วร้องว่าสองวันก็สองวันกระสับตัดแล้วไม่คืนคำอื้อบอกว่าห้ามแตะต้องตัวข้าไงล่ะพูดแล้วก็อดจะนึกด่าความต่ำช้าของเร่อเหยียนในใจไม่ได้ จบจนหนำใจกับรสจูบนั่นแหละต้าอองแห่งหลีถึงได้ยอมผละออกจากร่างคนที่นอนตัวแข็งทื่อพร้อมหัวเราะน้อยๆครานี้จะยอมปล่อยเจ้าไปก่อนตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องเขียนกลศึกให้ข้าสามวันบท หากแม้นทำตามที่พูดไม่ได้ก็จะต้องใช้ร่างกายมาชดเชยเขาก้มลงมองใบหน้าหล่อเหลาของคนที่นอนนิ่งราวกับยังอาวรณ์กับอารมณ์พิศวาสอยู่ ก่อนจะโน้มกายเข้ามาใกล้อีกครั้งและพูดผ่านเสียงทุ้มต่ำในคอ เหตุใดข้าถึงรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบเช่นนี้นะแต่ก็เอาเถอะ กลศึกของเจ้าคงต้องหมดเข้าสักวันเร่อเหยียนหัวเราะน้อยๆอีกครั้งก่อนจะเดินออกจากห้องไป เฟิงหมิงที่ขดตัวอยู่ตรงมุมนั้นทั้งเดียดทั้งดานทั้งสงสารตัวเองเขางืมงำด่าเร่อเหยียนในคอและด่าหรงเถียนที่ไม่อาจช่วยตัวเองได้ทันเวลาไปด้วยแต่พอคิดดูแล้วตอนนี้หรงเถียนกำลังเดินทางไปโป๊เจียไปรับตัวเขากับชีเล๋ยแต่ว่ากลับถูกจับตัวมารัดหนีโดยไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะได้พบกันความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับหัวใจในตอนนี้ช่างแสนทรมานเสียจนเฟิงหมิงต้องนอนสะอื้นอยู่บนเตียงเมื่อกลั้นน้ำตาไม่อยู่อีกต่อไป วันรุ่งขึ้นนางกำนัลเข้ามาปลุกเฟิงหมิงแต่เช้า ยังไม่ทันที่จะได้บ้วนปากล้างหน้าเหมียวกวงก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมเสียงหัวเราะสดใสกลางวาน วันนี้ข้ามาทำหน้าที่ผู้ควบคุมแทนเสด็จพี่ด้านหลังของนางมีนางกำนัลสองคนถือถาดใส่เครื่องเกลียนเดินตามเข้ามาเฟิงหมิงในตอนนี้นึกรังเกียจองค์หญิงแห่งหลีผู้นี้อย่างสุดแสนจึงได้แต่ตรวจตามองนางครั้งเดียวก่อนจะทำไม่สนใจเหมือนนางเป็นอากาศธาตุทว่าเหมียวกวงกลับไม่นึกโกรธเคืองแต่อย่างใดนางทรุดตัวลงนั่งที่โต๊ะแล้วยกแขนขึ้นเท้าคางเสด็จพี่ตรัสว่าหากหลังอาเย็นแล้วยังไม่ได้ทอดพระเนตรกลศึกของท่านอ๋องจะเสด็จมาลงโทษท่านอ๋องด้วยตนเองนางตวัดตามองฝ่ายตรงข้ามด้วยสายตารื่นรม ก่อนจะใช้น้ำเสียงเรียบเรื่อยพูดต่อไปว่าท่านอ๋องทรงทราบหรือไม่ว่าแต่ไหนแต่ไร ไม่เคยมีใครรับโทษทัณฑ์ของเสด็จพี่ไหวหากไม่เชื่อท่านก็ลองถามผู้ที่เคยถวายงานเสด็จพี่มาก่อนดูสิหมินเอ๋อมานี่สิว่านว่าพรางนางก็กวักมือเรียกนางกำนัลก็ยืนถือถาดเครื่องเขียนอยู่ด้านหลัง นางกำนัลที่มีนามว่าหมินเอ๋อเป็นเด็กสาววัยกำดัดอายุราวสิบห้าสิบหกปีรูปร่างหน้าตางดงามชวนพิศพอได้ยินนายเหนือหัวเรียกนางก็รับคำแล้ววางถาดในมือลงก่อนจะค่อยเดินเข้ามาหาเหมียวกวงมิวันเจ้าก็ถวายงานเสด็จพี่มาใช่หรือไม่ให้ท่านอ๋องทอดพระเนตรหน่อยสิมินเอ๋อสั่นสะท้านไปทางร่างก่อนจะแหงนหน้าขึ้นมองเจ้าของคำสั่งด้วยสายตาวิงวอนแต่พอฝ่ายนั้นถลึงตาจ้องหนักเข้านางก็ฝืนใจค่อยๆยื่นขาขวาออกมาอย่างน่าเวทนาแล้วตลกชายกระโปรงสีเขียวสดขึ้นพอเห็นท่อนขาที่เรียวงามไม่กลมกลึงราวกับแท่งหยก เฟิงหมิงปลายตามองเรียวขาข้างนั้นก่อนจะชะงักนิ่งได้เป็นความตื่นตะลงตื่นตะลึงด้วยบนผิวเนื้อขาวเนียนปรากฏรอยแผลเป็นลายพร้อย เลือดสีแดงสดยังคงไหลซึมออกมาตามแผลนั้นแผลนี้ลักษณะ แผลดูยากว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าเมื่อรอยแผลสีแดงสดมาปรากฏอยู่บนท่อนขาขาวเช่นนี้ ก็สัมผัสได้ถึงความโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างบอกไม่ถูก ผิวของมินเอ๋อช่างบอบบางนักเพียงแค่นางหย่อนขาลงไปในบ่อปลากินคนแค่ครู่เดียวก็เป็นเช่นนี้เสียแล้วแต่ว่าก็ยังนับว่านางมีบุญเพราะหากอาศัยแต่สถานะของนางย่อมไม่มีวาสนามาถวายการปรนปฏิบัติรับใช้ต้าองค์ได้อยู่แล้วเหมียวกวางลอบมองใบหน้าที่ขาวซีดลงเรื่อยๆของเฟิงหมิงก่อนจะแกล้งถามขึ้นมาอย่างจงใจ ท่านอ๋องลองทอยทงทอดพระเนตรสิว่าหมินเอ๋อหน้าคล้ายผู้ใดหากนางไม่พูดขึ้นเขาคงจะไม่สะกิดใจนางกำนัลที่ชื่อหมินเอ๋อผู้นี้มีดวงตาที่ค่อนข้างคล้ายตนมากทีเดียว เขารู้สึกสะท้านเยือกไปทั้งใจดวงตาที่ตวัดมองเมียวกวางก็ยิ่งเพิ่มความจริงชังและความโกรธแค้นมากกว่าเดิมพี่ชายเป็นยังไงน้องสาวก็เป็นอย่างนั้นไม่ผิดกันเลยเฟิงหมิงกัดฟันคำรามข้าเสียใจจริงๆที่ไม่ได้ให้หรงเถียนฆ่าเจ้าเสียตั้งแต่ตอนนั้น ท่านอ๋องพระทัยร้ายนักเหมียวกวางแกล้งผอตอนนั้นข้าอยากจะดีข้าออกจะดีแสนดีกับท่านถึงเพียงนั้นกระทั่งเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ ก็ได้องค์หญิงเหมียวกวางผู้นี้แหละที่ช่วยดูแลผลัดเปลี่ยนให้ ถึงแม้ข้าจะร้ายกับคนอื่นสักเพียงไรแต่กับท่านอ๋องข้าก็ดีด้วยเสมอมา พอพูดถึงประโยคสุดท้ายนางก็ทำหน้าเขินอายน้อยๆเฟิงหมิงไม่อยากต่อปากต่อคำกับนางอีกจึงได้ส่งเสียงฮึดฮัดในคอก่อนจะสะบัดหน้าหนีไปอีกทาง พอเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามไม่สนใจตนอย่างนั้นหมิวกวางก็เกิดหงุดหงิดขึ้นมาแล้วแกล้งพูดเสียงเย็นขอท่านอ๋องโปรดทรงรีบเขียนกลศึกถวายเสด็จพี่เร็วเข้าเถิดหากเสด็จพี่เกิดกริ้วขึ้นมาไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจช่วยท่านได้แน่นอนถึงแม้จะโกรธแสนโกรธเพียงไรแต่เฟิงหมิงก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อสถานภาพตนในตอนนี้ได้เขากระแทกตัวลงนั่งอย่างเสียไม่ได้ก่อนจะหยิบพู่กันขึ้นมาแล้วทำใจให้สงบ เขาควรจะแกล้งเขียนผิดสักหน่อยดีไหมแต่คิดไปคิดมาเฟิงหมิงก็เลิกล้มความคิดนั้นเสียเร่อเหยียนเชี่ยวชาญการพิชัยสงคราม แกล้งเขียนผิดไปจะต้องมองออกแน่ถ้าหากเป็นเช่นนั้นเขาคงจะไม่มีทางรอดเหมือนส่งตัวเองเข้าปากเสือแท้ๆหากจะพิจารณาจากสถานการณ์ตอนนี้เขาคงได้ปล่อยให้เร่อเหยียนได้ใจไปสักพักระหว่างนั้นก็คิดหาวิธีหนีจากที่นี่ไปด้วยหวังว่าหรงเถียนจะรู้ข่าวของเขาแล้วตามมารัดหลีให้เร็วที่สุดเฟิงหมิงรอบถอนหายใจเบาๆก่อนจะ จดพู่กันลงไปก่อนอื่นกลศึก เขียนกลก็เขียนกลศึกประการแรกของกลศึกสามสิบหกประการก็แล้วกันแล้วเฟิงหมิงก็ต้องขมวดคิ้วถ้าจะพูดตามตรงกลศึกชุดนี้เขาก็จำได้เพียงแค่แปดส่วนเท่านั้นซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีไม่ใช่หรือตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาเร่อเหยียนไม่เคยย่างกรายมาในห้องเขาอีกเลยผิดกับเมียกวงที่มาตรงเวลาทุกวันระหว่างที่เขาเขียนกลศึกบางครั้งนางก็นั่งคอยยิ้มนั่งหัวเราะอยู่ข้างๆบางครั้งนางก็นั่งมองหน้าเขานิ่ง และเพราะความเดือดดาลที่สุมอกเฟิงหมิงได้แกล้งหาเรื่องปวดหัวให้เมียกวงได้ทุกวันในตอนแรกองค์หญิงองค์นี้พยายามอดทนกับเขาให้มากที่สุดแต่มีอยู่วันหนึ่งเมื่อเฟิงหมิงพูดแกล้งพูดจากระทบกระเทียบนางหนักเข้าเมียวกวงก็คำรามขู่เสียงเย็นท่านอ๋องอย่าได้ทรงคิดละว่ามีแต่บทลงทัณฑ์ของเสด็จพี่เท่านั้นที่สาหัสบทลงทัณฑ์ของข้าเองก็จะทำให้ท่านรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็นได้เช่นกัน ถ้าหากข้าบังคับให้ท่านกลืนยาลูกกลอนเม็ดนี้เข้าไปแล้วก็ รับรองท่านจะต้องร้องครวญครางอย่างทรมานไปสามวันสามคืนโดยที่ร่างกายไม่ปรากฏบาดแผลใดๆเลยแม้แต่น้อยนางพูดพลางหยิบตลับยาออกมาจากเอวมิง เฟิงหมิงสะดุ้งเฮือกในใจกับคำขู่นั้นก่อนจะสงบปากสงบคำแต่โดยดีแล้วก้มหน้าก้มตาเขียนต่อไปเหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น เขาแกล้งถ่วงเวลาจนครบสามวันจึงเขียนกลศึกบทแรกให้เสร็จเมียวกวงรับกระดาษมาแล้วห่อปากเป่าปากห่อปากเป่าหมึกที่ยังไม่แห้งเบาๆลายพาดของท่านอ๋องคล้ายคลึงกับลายพาดต้าอ๋องชีเล๋ยมากทีเดียวเลยนะ เฟิงหมิงนึกซึมไปทันทีได้ยินชื่อนั้นหลายวันที่ผ่านมาเขาเอาเฝ้าแต่เราคุณคิดหาทางหนีจนนอนไม่หลับอาหารการกินก็ได้กินได้ไม่มากนะจนซูบผอมลงไปถนัดตาหมิวกวางเองที่สังเกตจุดนี้อยู่ก็นึก ก็อดจะนึกสงสารขึ้นมาเล็กน้อยไม่ได้ไหนๆวันนี้เฟิงหมิงก็เขียนกลศึกแค่หนึ่งบทแล้วสมควรจะให้รางวัลสักหน่อยคิดได้ดังนั้นนางก็ยิ้มปลอบว่าสามวันมานี้ท่านอ๋องคงจะเบื่อแย่สินะทรงออกไปเดินเล่นชมนกชมไม้หน่อยปะไร เฟิงหมิงร้องถามอย่างประหลาดใจข้าออกไปเดินเล่นได้ด้วยหรือแน่นอนเสด็จพี่ไม่ได้มีรับสั่งให้ขังท่านอ๋องอยู่แต่ในห้องเสียหน่อยเมียวกวางยกมุมปากยิ้มแล้วทอดเสียงอ่อนโยน ขอเพียงไม่กระโดดหน้าผาท่านอ๋องจะเสด็จไปไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละหน้าผาเหรอเฟิงหมิงเพิ่งจะรู้ตอนนี้เองว่าตัวเองถูกจับขังอยู่บนหน้าผา จบตอนที่ ยี่สิบหกจุดสอง นะครับ